ต่อไปเป็นการ ป้อนข้าวนกเขา ลูกนกตกรัง ไปเจอมาพอดี ก็เลยเอามาช่วยเหลือกันไว้ ก็จะเรียกว่าเอาบุญหรือเปล่าไม่รู้แหละแต่ว่าก็จะช่วยกันไปนะ มันไม่ได้เดือดร้อนอะไรนักหนา อีกอย่างหนึ่งก็ ถ้าปล่อยไว้ก็คือตายอย่างเดียว ทีนี้อาหารที่ให้เนี่ยฮะก็จะเป็นแล้วก็สอนให้มันกินก่อน ตอนแรกก็ จับปากมันอ้าออกไปเลย แล้วก็เอาช้อนกาแฟเล็กๆอ่ะป้อนมัน จับยัดเข้าไปในปากให้มันรู้ว่านี่คืออาหาร แล้วก็ เราไม่มีวัตถุประสงค์จะมาทำร้ายอะไรมันอะไร หลังๆมามันเริ่มรู้จักรสอาหารเริ่มเริ่มหิวก็มันก็กินเลย กินเองอย่างเงี้ย ก็ค่อยๆสอนกันไป แต่ปัญหาในส่วนที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยคือทักษะสำคัญของมันคือการบินเนี่ยผมไม่รู้จะสอนยังไงเพราะพ่อแม่ไม่อยู่ จะหากระด้งมาใส่ปีกเพื่อลองบินให้มันดูก็คงทำไม่ได้ฮะ เดี๋ยวค่อยใครมีทักษะอะไรยังไงมีวิธีสอนยังไงก็ แนะนำหน่อยแล้วกันนะครับ ดูท่าจะอร่อยเลย ตกรังลงมาลูกนกตกรังตายสถานเดียวนะครับเพราะพ่อแม่นกไม่สามารถเอาขึ้นไปบนรังได้ ค่อยๆบีบออกมา โอเค ขอให้อร่อย